สายต่อไปคุณสมศักดิ์จากอุตรดิตถ์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์ครับ
คุณสมศักดิ์คะยังไงคะ
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์บอกว่าร้านเหล้าเนี่ยกีดขวางทางเข้าออกบ้านของคุณเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
คือคือคือมันมันมีบ้านด้านในอีกประมาณสิบกว่าละเป็นสิบหลังอะครับที่เข้าออกไม่ได้พอพอค่ำมาพอสักหกโมงกว่าทุ่มหนึ่งก็จะตั้งโต๊ะ
เอาเอาเอาอย่างนี้คุณสมศักดิ์ครับคุณคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์นะเพราะว่าเรื่องนี้คุณร้องเข้ามาเนี่ยคุณบอกว่าคุณร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น
ตั้งโต๊ะ ครับผม
แล้วก็ปัญหากับตำรวจก็แล้วคุณเล่าให้ฟังนี่เจ็ดปัญหาของคุณสมศักดิ์วันนี้ผมจะไม่ประสานใครทั้งนั้นแหละ
ใช่
แต่ผมต้องการให้คุณพูดถึงปัญหาเพื่อให้เรื่องนี้ไปถึงจังหวัดอุตรดิตถ์
อืม
ให้ไปถึงผู้การจังหวัด อุตรดิตถ์ เพราะคุณทำมาหมดแล้วและมันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วคุณมาร้องที่นี่
อืม
คุณเล่าให้ฟังเลยว่าพฤติกรรมคุณจะเอ่ยชื่อร้านก็แล้วกันแต่พฤติกรรม
ใช่
ของร้านเนี่ยทำอะไรให้คุณเดือดร้อนรำคาญหรือสังคมเดือดร้อนรำคาญแล้วคุณร้องใครไปบ้างและไม่ดำเนินการอะไรให้คุณจนกระทั่งมันยังเป็นปัญหาที่คุณต้องมาร้องที่โทรทัศน์เนี่ยครับอ้าวคุณสมศักดิ์ว่าเลย
เล่าพฤติกรรมของร้านก่อนก็ได้ค่ะ
คือ คือร้านเนี่ย พอหัวค่ำหกโมงกว่าหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยจะมาตั้งโต๊ะ ขายเหล้าปิดทางเข้าออกเลยนะครับแล้วมีดนตรีสดด้วยเรามีปัญหาเรื่องเสียงด้วยนะครับ
อืม
อืมค่ะ
บางบางทีเนี่ยเปิดจนเกินเวลาบางบางที พอร้านปิดคือร้านก็ไม่ไม่เชิงปิดยังเปิดแง้มอยู่แต่ว่าตั้งโต๊ะขวางกินจนเช้าก็มี
อืม
ขวางขวางซอยเข้าออกบ้านนะคะ
วัยรุ่นนั่งกินจนเช้า อะไรนะครับ
ขวางซอยเข้าออกบ้านหรือยังไงคะ
ใช่ฮะคือคือคือ คือไอ้ไอ้ตรง อ่ามันมันจะมีมันจะมีบ้านด้านหลังอีกประมาณสิบห้องประมาณสิบห้องคือทาง
อืม
ผมถามพี่พี่สมศักดิ์พี่สมศักดิ์พี่สมศักดิ์
เข้าออกเนี่ย ครับ
พี่เดือดร้อนคนเดียวหรือว่าคนอื่นเดือดร้อนด้วย
คนคนอื่นเข้าออกไม่ได้เลย
คนอื่นเข้าออกไม่ได้เลย
ถ้า
แล้ว
อยู่กันยังไง
ถ้าถ้า
แล้วตำรวจกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์หรือนายอำเภอจะไม่มีใครจัดการอะไรได้เลยเหรอ ถ้าคนออกไม่ได้เลยเนี่ย
ก็ผมร้องไป
หืม
ผมร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเขาก็มาว่ากล่าวตักเตือน
อืม
ก็ ดีไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับมาวางใหม่แล้วสำคัญที่สุดก็คืออยู่ตรงข้ามศูนย์ปฏิบัติศูนย์อยู่ตรงข้ามศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจสภอเมืองอุตรดิตถ์อยู่เวรกันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับปล่อยให้เป็นอย่างนั้นได้ไง
ค่ะ อืม
หนึ่ง เสียงดัง
ครับ
สอง
เข้าออกไม่ได้เลย
เป็นร้าน เปิดเกินเวลา
ใช่สาม
อ่าเล่น
เปิดเกิน
กีดขวาง
ดนตรีสด
เปิดเกินเวลา โดยเฉพาะศุกร์
หนึ่งเสียงดัง
อ่า
สองเปิดเกินเวลา
โดยเฉพาะศุกร์เสาร์อืม
สามวางโต๊ะลงมาบนถนน
กีดขวางทางเท้า
อ่าคือคือ
และทำให้คนและทำให้คนเข้าออกลำบากร้องผู้ว่าไปศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็
กีดขวางทางจราจร
ไม่จบแก้ปัญหาไม่จบอ่าพอร้องไปก็เหมือนดีขึ้นนิดนึงแล้วก็ไม่จบส่วนตำรวจที่อยู่ใกล้ๆนั้นก็แล้วไม่มาทำอะไรเลยเหรอ
ก็ก็ก็ แก้ปัญหาไม่จบครับ ครับไม่จบ ก็ก็ไม่เห็นตำรวจมาทำอะไรอยู่ตรงข้ามเลยนะครับถนนก็แค่เป็นถนนสองเลนอยู่ตรงข้ามอะครับ
คิดว่าเห็นใช่ไหมคะ
โอ้
อืม
เห็นใช่ไหม
โห
ตำรวจไม่เห็น
ก็
หรือเพิกเฉยหรือยังไง
มั้ง
มองไม่เห็นมันยังไง
เพราะว่า เห็นเห็นจนชินตาแล้วมั้งครับ
แล้วแล้วชาวบ้านได้เดินไปบอกตำรวจบ้างไหมคะที่ตู้ที่ว่าในศูนย์ปฏิบัติการเดินไปบอกไปเคาะกระจกเรียกออกมาให้ดูบ้างไหมคะ
อันอัน อืม
ก็เราเราเคยบอกนะฮะแล้วก็เราก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็ให้สายตรวจมามาตักเตือนเป็นครั้งเป็นคราวก็
ก็แสดงว่ามาบ้าง
ไม่ดีขึ้นไม่ได้ดีขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็ที่ที่
อะอะไรปัญหาอะไรที่คุณสมศักดิ์คิดว่ามัน ร้ายแรงที่สุด ที่ร้านนี้ทำให้คุณ
คือคือทางเข้าออก ทางเข้าออก
ทางเข้าออก
เวลา
ทางเข้าออก
มันไม่
เวลามีเหตุฉุกเฉินนะฮะหรือคนป่วยหรือไฟไหม้เนี่ยเราออกไม่ได้นะครับ
โหปิดขนาดนั้นเลยเหรอ
แปลงให้เขาเขาปิดทางเลยเหรอวางวาง
นั่นนั่นดีก็
ปิด
ของ
ปิดขนาดนั้น
ปิด
ปิดทางเลยเหรอ
เลยเหรอ
ปิดทางเลยปิดทางเลยฮะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงวางเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้นั่งดื่มกินปิดขวางถนนคนเข้าออกไม่ได้มันจะเป็นไปได้ยังไงในทางปฏิบัติ
แล้วก็ก็
อ่าฮะ เขาไม่เหลือช่องทางไว้ให้เลยเหรอคะ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คุณถนอม ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเป็นมันเป็นลานจอดรถของโรงหนังเก่านะครับมันเข้าทางหนึ่งแล้วออกทางหนึ่ง
อืม
เข้าเข้าทางหนึ่งไอ้ทางออก
ค่ะ
มันเป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่ามันเป็นที่สาธารณะที่คุณพูดนะ
นี่เขาปิดเลย เออมันน่าจะเป็นทางสาธารณะนะครับ
อย่าหน้าแต่อย่าหน้าพี่พี่สมศักดิ์พี่สมศักดิ์อย่าหน้าถ้าพี่หน้าเนี่ยมันเริ่มชักชักไม่แน่ใจคือ
ถ้าทางคือมันติดติดกับที่
เป็นลานจอดรถโรงหนังเก่า
เราจะไปตำหนิเขาหรือไปว่าเขาจะแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องดูว่าถ้ามันเป็นที่ส่วนบุคคลเนี่ยเราไปไปไปว่าเขาไม่ได้ถ้ามันปิดทางขวางทางเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นที่สาธารณะเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะวางขวางอะครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้ร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่มาเช่าเขาอยู่เนาะเช่าเขาทำอ่ะนะครับเช่าขายเช่า
เอาเธอะมันจะเช่าไม่เช่าพี่ต้องชัดให้ผมก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเรามาว่าเขาแล้วก็บอกว่าเอามันเป็นที่ส่วนบุคคล เพราะว่าผมถามแล้วนะพี่บอกหนึ่งเปิดเสียงดัง นะครับเปิดเกินเวลา นะครับแล้วก็กีดขวางทางเข้าออกอ่าไอ้สองเรื่องนู้นเนี่ยโอเคจริงก็จริงนะส่วนในปิดทางเนี่ยนะไอเนี้ยเป็นประเด็นคำถามว่ามันเป็นทางส่วนเป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นที่สาธารณะเอาเถอะครับพี่ไม่รู้พี่ไปพบนายอำเภอเมืองได้ไหมวันนี้เดี๋ยวผมประสานให้
ใช่ ใช่ ได้ครับใช่ครับ
นะเอาสักบ่ายโมงไปพบนายอำเภอเดี๋ยวทีมงานประสานท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะเดี๋ยวให้คุณสมศักดิ์ไปแล้วเอาภาพเอาข้อมูลเท่าที่คุณมีคุณมีคลิปมีอะไรคุณถือมือถือไปด้วยนะ
ได้ครับ อ่าครับผมผมผมมันมันอยู่ในมือถือผมนะครับ
โอเคโอเคไปพบท่านนายอำเภอนะเพราะว่าทางตำรวจอยู่ข้างหน้าคุณแล้วก็เขาคงไม่เห็นนะไปหานายอำเภอดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
เอาตามนั้นนะเอาตามนั้นนะเอาตามนั้นเอาตามนั้นนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ